เรามาพูดถึงสถานการณ์ลุ้นแชมป์ลาลีกาสเปนกันหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าหลังจบ matchday ที่ ยี่สิบสอง การลุ้นแชมป์ในฟุตบอลลีกของแดนกระทิงดุสนุกกว่าพรีเมียร์ลีกอีกนะครับ เพราะว่าเรอัลมาดริดครับ ถึงแม้จะบุกไปเยือนแค่เอสปันยอน ทีมที่กำลังลุ้นหนีตายอยู่ แต่เกมนี้ไม่ใช่วันของพวกเขาครับ เพราะยิงยังไงแล้วก็ไม่ผ่านมือโจนกาเซียครับ ผู้รักษาประตูของเอสปันยอน มาดริดเกมนี้โอกาสยิงทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน ตรงกรอบถึง เจ็ด แต่โจนกาเซียปฏิเสธการให้ประตูกับมาดริดทั้งหมดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าราชันชุดขาวจะส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายได้แล้ว แต่ คิลิยันเอ็มบัปเป้ครับ วิ่งไปชนกองหลังของเอสปันยอน ถึงแม้วีนิซิอุสจะปั่นโค้งๆเข้าประตูไปครับ วี เอ อาร์ เช็คแล้ว ปรากฏว่าไม่ให้ประตูเป็นการฟาวล์ของคิลิยันเอ็มบัปเป้ก่อน สุดท้ายถูกยึดลูกนี้ครับ และมาโดนทีเด็ดของคาร์ลอสโรเมโรในนาทีที่ แปดสิบสี่ ทำให้เกมนี้เรอัลมาดริดช็อกเหมือนกันนะ กับความพ่ายแพ้ครับ ส่งผลให้ทีมแย่งแชมป์อย่างแอตเลติโกมาดริดครับ ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ รวมนัดล่าสุดด้วยที่เปิดบ้านเอาชนะเรอัลมายองกาไปได้แบบสบายๆครับ สองประตูต่อศูนย์จากซามูเอลลีโนและลูกชิปสุดสวยของอองตวนกริสมันในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ทำให้ลูกทีมของเดโก้ซิเมโอเน่ขยับแต้มไล่จี้ราชันชุดขาวจ่าฝูงเหลือเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้น ส่วนบาร์เซโลนาทีมอันดับที่สามครับ ฟอร์มยังดีต่อเนื่อง ล่าสุดสามารถเฉือนเอาชนะเดปอร์ติโบอาลาเบสได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ถึงแม้ สี่สิบห้า นาทีแรกจะดูเป็นเกมที่ยากลำบากครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ สามารถชิงไหวพริบในการเช็คลายล้ำหน้าของกองหลังเดปอร์ติโบอาลาเบสได้สำเร็จนะครับ บอลมัน cross จากซ้ายมาลามินยาวมาวอลเล่แบบไม่จับกึ่งยิงกึ่งผ่านครับ และก็เป็นเลวานดอฟสกี้นี่แหละ ที่สอดเข้าไปและแปบอลเปลี่ยนทางให้บาร์เซโลนาได้ประตูนี้และกลายเป็นประตูชัยครับ พาเจ้าบุญทุ่มเก็บสามคะแนนสุดสำคัญไว้ได้ครับ บาร์เซโลนาขยับขึ้นมาเป็น สี่สิบห้า แต้มนะ ตามหลังทางด้านแอตเลติโกมาดริดอยู่ สาม และตามหลังเรอัลมาดริดจ่าฝูงอยู่ สี่ คะแนนด้วยกันนะครับ